สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกแล้วกับคลิปสุ่มดาว หาไอเซน รอบนี้ผมกลับมาหนึ่งล้านเพชรมึงมีแค่ห้าแสนนะครับอีกห้าแสนมาจากไหนรอบนี้เนี่ยผมฟาร์มพร้อมกันสองตัว นะครับผมก็เลยรวมกันนะห้าแสนสองตัวเป็นหนึ่งล้าน นะครับผมแต่ว่าจะอยู่อีกรหัสหนึ่งนะ เอออ่ะรับก่อนเฟสมีรับอะไรได้ไหม อ่ะนี่รับได้ครับรับมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อยนะก่อนจะไปสุ่มนะครับอยากจะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้นะให้ผมสักสามสิบสามไลค์นะครับถ้าคลิปนี้ได้ไอเซนนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับน่าจะจัดแพ็คนี้นะครับเพื่อมากดหา unique ให้กับไอเซน นะครับโอเคเดี๋ยวเราลุยเลยไหมจะได้ไม่เสียเวลานะครับแล้วก็ตอนผมเล่นเนี่ยผมได้ประตูนะ Dark Mage มานะประมาณสามบานนะครับมีรหัสนี้หนึ่งบานแล้วก็รหัสรองผมอีกสองบานนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้อะไรเลยหรือเกลือเนี่ยจะลงให้หมดเลยนะครับทั้งสามบานเผื่อได้ตัว shiny ปลอบใจ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่านะครับลุยเลยห้าแสนเพชรในรหัสนี้และรหัสอีกต่อไปก็คือห้าแสนเพชรเหมือนกัน <laughs> รหัสอีกต่อไปคืออะไรวะอ่ะไปลุยขอขอบคุณผู้สนับสนุนอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใน map Anime Adventure ตัวเพชรและการฟาร์ม map Anime Adventure มีครบจบในที่เดียว ยู จี Phone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลาไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่นก็สามารถทำได้ง่ายๆกลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบคูลๆยังใส่โค้ด แซด อาร์ จี แซด อาร์ จี เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี ตอนแรกผมสุ่มไปหนึ่งแสนใช่ไหมครับกับอันนี้อีกสามแสนรวมเป็นสี่แสนนะครับสามแสนหลังเนี่ยผมได้เพิ่มมาสิบตัวนะครับมาดูกันว่ามี shiny หรือมีไอเซนหรือเปล่ามา ไม่มีไอเซนครับ และตัว shiny ก็ไม่เหมือนจะมี ไม่มีครับ ธรรมดาล้วนครับ ธรรมดาแบบล้วนๆไม่มี shiny ไม่มีไอเซนแต่ ยังเหลืออีก หนึ่งร้อยเค สุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไร ไป ลุย ตอนนี้คือใกล้หมดแล้วนะครับ ก็เลยเอาไซเรน เอาโมเน่มาปลอบใจ ไหน ไหนไอเซน เหลืออีก ห้าพันเก้าร้อย ครับ หมดแล้ว ไม่น่ามาแล้ว ถ้ามาน่าจะมานานแล้ว สองรอบสุดท้ายครับ หมดครับ เรียบร้อยครับ ไม่มีครับ ไอเซนเหมือนเดิมรหัสนี้ไม่เคยได้เลยสักครั้ง ตัว shiny ก็ได้แค่โมเนตตัวเดียวครับนอกนั้นก็ไม่เคยมีแล้ว อ่ะ ดูสิได้ shiny บ้างไหม แต่ไม่น่าจะได้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมนั่งดูหมดเลยนะครับ ทุกช็อต ทุกการกระทำนะของเธอ เออไม่มีสักตัวเลย shiny ไอเซนก็ไม่มีครับ อย่าหวัง อย่าหวังครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาส่งของขวัญสักหน่อยนะครับ มีเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห ห้าหมื่นเจ็ดนะครับ เดี๋ยวกดรับก่อน อ่ะร้อยหมดแล้วนะครับ ได้ reroll เยอะปะดูสิ ได้ reroll มา ยี่สิบสาม อันนะครับ แล้วก็ Holiday Star อีกร้อยยี่สิบห้านะ แต่คงไม่เปิดแล้วครับ เดี๋ยวไปเปิดอีกรหัสเลยดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะเป็นการซาเวเลียเสียเวลานะครับ ซาเวเลียเสียเวลา เออมันจะผวนผิด <laughs> อ่ะช่างมัน อ่ะมา เดี๋ยวลอง reroll ให้ดาคูล่าหรือว่า อ่า อะไรมันชื่ออะไรนะอารุขาดของเราหน่อยเนี่ยเผื่อจะได้ roll เดียวได้ unique ปิ้ง ไหนวะ ไหนวะ unique อะ ไหนอะไหนอะโอ้โอ้ไปรหัสเลยดีกว่าครับ มาที่อีกรหัสหนึ่งนะครับผม โอเค ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะรหัสนี้เป็นรหัสไก่นะ เห็นว่ารหัสไก่เนี่ยชอบได้นะ ไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่า โอเค มาลุยเลย ผมว่ามันสุ่มช้าไปครับ เดี๋ยวผมจะปรับ auto click ให้มันเร็วกว่านี้นิดนึง อ่ะ น่าจะเร็วขึ้นแล้วนะครับ สุ่มทีนึงเนี่ยจะได้มาทีเดียวเยอะๆไปเลยนะ มา โอ้ย <laughs> เหมือนจะได้ตัวแรกมาแล้วนะผมโหแต่มันเยอะไปวะเนี่ย สุ่มทีนึงกี่รอบเนี่ย เฮ้ยแหม ไอเซนออกกล้องซะด้วย ออกกล้องซะด้วย ปีกมันเท่มากเลยอ่ะ เมื่อไหร่ผมจะได้บ้างอ่ะ ลุย เฮ้ย ได้ตัวใหม่ครับ เป็นตัวฟรีเลนนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวธรรมดาด้วย ขอไม่ดูแล้วกัน โอ้ย มองไม่เห็นเลย อุ้ย แหลกแหลก โอ้โห ผมสุ่มเยอะไปเปล่าเนี่ย ได้ฟรีเลนตัวธรรมดามานะ ชัยนงชัยนี่อะไรไม่ไม่เงี้ย ไปต่อ ปุ๊บ มีอะไรไหม ไม่มีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปผมสุ่มไปแปดสิบรอบโลเดียวเลย auto click มันรัวจัดอะ <laughs> ปุ๊บ ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ทำไมรู้สึกเหมือนมันไม่มีคนได้ไอเซนเลยวะไป ไม่ได้ครับมันจะอยู่ตัวแรกเสมอนะจะการันตีหรือยังเอ่ยเหมือนจะใกล้จะการันตีแล้ว สองรอบ มาการันตีอะไรเอ่ยมาดูกัน ปั๊บ โมเนตอีกแล้ว ไม่มีคนได้ไอเซนเลยครับมาสักพักหนึ่งแล้วผมนั่งดูอยู่ ไปต่อ เพราะว่าผมเนี่ยจะคือคนที่ได้ไอเซนมา ไหนวะเฮ้ยมาแล้วมีคนได้ไอเซนไปแล้วแอดบอยเก้าเจ็ดเก้าสี่ แต่ไปก็เป็นชื่อผมตัวนี้ชื่อเซนนะครับแอดเซนมา เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคำว่า shiny หรือเปล่า ใช่ไหม ผมคิดเอง นั่นไงจริงด้วย ไซเลนนี่ไงชื่อผมมาแล้วแอสเซนได้ ไซเลน shiny โมเนต shiny เออสองตัวแล้วเอาไปทำอะไรอะเยอะแยะ ต่อครับ หมดแล้วครับ ไม่มา ไอทรงไอเซนอะไรไม่มีมีแต่ไอ อืมพูดไม่ได้จะคลิปแดง เศร้าอ่ะทุกคน แล้วตัว shiny นับก็ได้แต่โมเนต ตัวอื่นกะไม่ได้บ้างเลยหรือไงเนี่ยเกมเนี้ยฮะ รหัสหลักผมก็โมเนตครับรหัสนี้ก็โมเนตอีก เดี๋ยวรับของของขวัญกัน ไม่เป็นไรครับ ถึงเราจะไม่ได้ตัวรับในตู้แต่ในคลิปนี้เนี่ยมีตัวรับจากด่านแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าจะได้ Dark Mage เนี่ยแบบ shiny หรือเปล่า ถ้าได้ shiny ก็ได้ เดี๋ยวนี้ปันปันวายูเขาใช้กระบองแล้วเหรอ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวมี reroll เท่าไหร่ มี reroll อยู่อุ้ยห้าสิบแปดรับรีสุบมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาจัดมา ตัวไหนดีอะ ตัวไหนดีตัวไหนดี กูคู หรือว่าจะเป็นฟรีเลน ฟรีเลนละกัน อ่ะลองดู โกคูเป็น Reaper อยู่แล้วไม่อยากรีเลยไป ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นิมเบิล ไม่ลุงเลยอะ ลุงหน่อยไหม อ้าขอปุ๊บลุงปั๊บ ได้อยู่นานเนี้ยได้อยู่เซเลเชียล ศูนย์จุดสามหก ได้อยู่ครับ โอเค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  โอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่าตัวอะไรดีอะ บูม่าไหม บูม่าไปจะได้หลายๆรอบหน่อย นี่มีสิบสามโลบูม่าไม่เอา unique นะ What the ทีเดียวได้ริปเปอร์อ่ะเขียนกันเท่ดีเขียนกัน อันนี้ดิอันนี้ดิ อันนี้ดิ ครีม ปึ๊บปึ๊บหมดแล้ว หมดแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลง อ่าบอสไม่ใช่บอสไปลงประตูกันดีกว่านะครับ Dark Mage สามบานนะครับสองรหัส อ่ะประตูแรกนะครับ เข้ามาแล้ว มีคนมีอ่ามีคนมาเล่นด้วยอยู่สองคนนะครับ โอเค เรามี buff วินดี้ให้นะครับแล้วก็ประตูนี้เป็นประตู buff ตัวเวทนะครับน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับบุดด้าครับถ้าบุดด้ามันจะยากนะบุดด้า โอเคเดี๋ยวผมรีบเล่นให้จบเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ Dark Mage ออกมาแล้วนะครับ แต่ออกมาจากทางด้านไหนนี่ผมไม่รู้เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวหาก่อน อ่านี่ครับออกมาจากทางด้านนี้นะครับ เหมือนว่าตัว buff ผมเนี่ยวินดี้น่าจะไม่จำเป็นนะครับและอย่างมัน buff บนไปได้ด้วย แล้วดูดิตัวที่เขามี สุดโหด น่าจะชิวๆซิวๆนะครับ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะได้ตัว shiny หรือเปล่า นะครับประเด็นอยู่ตรงนี้เลย คือมันไหวปะเนี่ย โอ้ไหวอยู่แล้วชิว ชิวเลย มีไอซ์นะครับนี่ ชิวๆโอเคที่เหลือก็รอให้มันตี Dark Mage ครับ อ่านี่ครับตอนนี้อ๋อ ตอนนี้ก็เริ่มโดนระยะตีของตัวพวกนี้แล้วนะหรือเปล่ายังไม่โดน ที่ตีคือโมเนตนะครับ ยังตีไม่ถึงยังตีไม่ถึงถ้าตีถึงเนี่ยน่าจะอ่านถึงแล้ว เลือด สิบสาม เอ็ม นะครับไม่น่าจะยากนะครับไม่น่าจะยาก ผมขายตัวมาช่วยตีแล้วกันนะ แต่น่าจะไม่จำเป็นนะ โอ้ยดีเลือดหายเป็นน้ำมาดูว่าผมจะได้ตัว shiny หรือเปล่านะครับ สักทีเถอะสักทีสักทีสักทีโอเคโอเค เดี๋ยวสี่ล้านนะครับ เรียบร้อยครับจบแล้ว ได้ไหม ตัวธรรมดาครับไม่ใช่ shiny นะ ไม่เป็นไรครับไม่มีประตูครับไปกันต่อ ประตูที่สองนะครับผมรอบนี้เป็น buff ลมนะ ถ้าได้ตัว shiny ก็เท่ากับว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอารหัสนี้เนี่ยไปซื้อ Battle Pass และเอารีโลมาสุ่มหาตัว shiny <laughs> วางแผนอย่างดีได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนะครับคือเนี้ยผมก็ gameplay คงจะคล้ายๆแบบเดิมนะครับเดี๋ยวผมตัดตอนที่ผมเล่นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคผมประตูที่สองนะครับกำลังจะจบแล้วแต่ว่า Dark Mage ผมเดินไปทางโน้นนะ Dark Mage Dark Mage เดดมาร์ก วางตรงนี้สักตัวได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวผมไปขายมาตัวหนึ่งอะ จะได้ให้มันจบเร็วๆครับจบเร็วๆ เอามา รอบนี้เหมือนจะได้กลิ่น shiny นะเออเหมือนจะเป็น Dark Mage shiny นะ ตอนนี้ชัยมาแล้วเหลือนี่ <laughs> โอเคตอนนี้เข้ามาในวงฟรีเลนเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะจบในอีกไม่ช้าโอเคผม shiny ครับ ได้กลิ่นได้กลิ่น ไหนวะ <laughs> ไหนอะโอเคครับเดี๋ยวไปอีกประตูสุดท้ายครับผม ประตูสุดท้ายนะครับผมรอบนี้เป็น buff กายภาพนะครับ ผมก็เลยจัดตัวกายภาพมาสี่ตัวเลยนะ ไปลุยครับ เจอกันในเกมครับผม ไม่ดิเอางี้เจอกันตอนจบเลยแล้วกันนะว่าผมจะได้ตัว shiny หรือเปล่านะครับ ทุกคนครับผมรู้สึกว่า <laughs> มึงรู้สึกอีกแล้วเหรอพี่ ผมรู้สึกว่าผมจะได้ shiny ว่ะ รู้สึกทุกตาที่เล่นอะ มีกับสิบตัวแล้วไม่ได้เลยดิ เอามา จะเกลือก็เกลือมาตอนนี้เลยอย่ารอช้าป๊าบเขาให้ โอ้โหตัวธรรมดาอีกแล้ว โอเคครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe และกดสมาชิกให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมขอไปหาน้ำตาลเพิ่มก่อนนะตอนนี้เกลือผมเต็มไปหมดเลยนะครับจะได้แบบเพิ่มหวานนิดนึงใส่น้ำส้มนิดหน่อยจะได้เปรี้ยวๆไปแล้วครับ